น้องพีเจ ลูกชาย พุฒ-จุ๋ย ใส่ชุดไทยต้อนรับวันสงกรานต์ น่ารักมากลูก ถึงกับร้องโอ้โหทำใจละลายหนักมากเมื่อน้องพีเจ วัยสี่เดือนโตเป็นหนุ่มหล่อ ใบหน้าเริ่มเปลี่ยนหน้าเหมือนพ่อมาก โดยจุ๋ยวรัทยา นั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าน้องพีเจในวัยสี่เดือนกว่าๆหนัก แปดจุดสอง โลสูง หกสิบแปด เซนครับตัวจริงยังตัวแค่เนี้ยปุ๊กปิ๊กปิ๊กแต่ทำไมในคลิปดูเป็นหนุ่มจังครับแม่ใจหายนะ หนูดูโตไวจังคงเป็นเพราะต้องตัดผมแหละเนาะเลยเหมือนเด็กโตแต่ใดๆก็นั่งคุยกับแม่ตอนปั๊มนมได้แล้ว มาเฝ้าอาหารนอกครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัดผมแล้วเมื่อหลายวันก่อนครับ แอท พี เจ พี เจ พี ต้องบอกว่าล่าสุดน้องพีเจ ลูกชายคนเดียวของพุฒ-จุ๋ยวรัทยาก็ได้ใส่ชุดไทย ต้อนรับวันสงกรานต์โดยจุ๋ยวรัทยานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าสวัสดีวันสงกรานต์ครับพี่ๆผมตุ้มมุ้ยมาในทีมคุณหลวงพิศราพงศ์ครับขอให้พี่ๆมีความสุขในวันปีใหม่ไทยกันทุกคนเลยนะครับ จุ๊บจุ๊บ